ตลาดไทแล้ว มื้อนี้เอารถยนต์มา ครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของก่อน ครับ ซื้อของไปขายมื้อนี้ก่อน ครับ ไปครับ ข้าวสารครับ ข้าวสารใหม่ล่าสุด เอาใหม่ล่าสุดเลยเด้อ คราวก่อนได้ข้าวสารเก่าไป ว้าย แข็ง แข็งโป๊กเลย ปั่นก็บ่ติด มื้อนี้สั่งเอาใหม่ล่าสุดเลยเด้อ ข้าวเหนียว แบบข้าวเหนียว เอิ้นหยัง กลางปีอะครับ เอาใหม่ล่าสุดเลย แซ่บพี่น้อง มันค่อยแซ่บ มันค่อยนิ่ม แต่มันบ่คือข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮาเด้ ข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮามันสิหอมหอม แต่อันนี้บ่หอมแหม เป็นข้าวเหนียวใหม่อยู่ นิ่ม แต่ว่าบ่หอมคือบ้านเฮา คือบ้านเฮานี่ข้าวดอหรือว่าข้าวใหม่เนี่ย นึ่งนี่หอมหุยๆ เลยพี่น้อง ครับ 440 บาทพี่น้อง สอบเนี่ย 45 โล 45 กิโล ตอนนี้ 440 บาท เมื่อต้นปีอะ 900 นึงได้นะ 900 เพิ่มขึ้นมาตั้งหลายพี่น้อง สั่งไก่เข้ามา วันนี้เนี่ย พรุ่งนี้จะหยุด ก็เลยซื้อน้อย ซื้อแล้วพี่น้อง เอาไปส่งรถ ไปหาซื้อหมูมาเฮ็ดกินครับ มื้อนี้วันหยุด เด็กน้อยอยู่บ้านครบ หาซื้อคอหมูย่างไปเฮ็ดกินยามมื้อเช้า เตรียมข้าวพี่น้อง เตรียมข้าวไว้กิน
อะไรพี่ เอาอะไร นี่ค่ะ
3 โลนะ เอานู่นน่ะ อันนี้มา เอาเลย 3 โล หมูบดโลนึง เอาเลือดให้พี่ด้วยสี่ถุง
อะไรจ๊ะ มีโลนึง
เอาย่าง เอาหมดโลนึง
เอาโลนึง
เอาย่าง
ขอย่าง ขอย่าง 150 กว่า
35 บาท
เอาอะไรจ๊ะ 155
เดี๋ยวไปซื้อปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกเอาไว้เฮ็ดกินมื้ออื่น เผื่อมื้ออื่นบ่ได้มาตลาด แช่ฟรีซไว้พี่น้อง
นี่อะไรครับ
เอาอะไรคะ ครึ่งโลค่ะ
เอาโลนึง เลือกให้หน่อย โล 170 บาท เงินก็เบิดพอดี เอาเงินมาหน่อยพุ่นน่ะ เอามาซื้อของก็บ่หลาย บัดนี้ไก่ยังก็มาส่ง ไก่ยังก็มาส่ง กาแฟแล้ว กาแฟก็กินมาจากบ้านแล้วแหละ มาเห็นปาท่องโก๋ พันสโลยักษ์ พันสโลห้องคือ ก็เลยอยากกินเลย นี่ กาแฟแก้วละ 10 บาทนะ ปลา 5 บาท กรอบแซ่บอยู่ในนั้นเนี่ย เคยกินอยู่ อดบ่ได้ซะแล้ว ก็เลยต้องกินอีกแก้วที่สองเลยนะ ถ่ายรูปไป ไป ตอนนั้นรถหลายก็หลายคน ที่บ้านก็เป็นเรื่อง รถตึก หาออกก็บ่ได้ คักๆ คนลุกยาวๆ เลย โดนเลย ปลาโดนแล้ว คือบ่ได้ไปอยู่ คือบ่